กลับมาพบกับเพชรพลอยบลาบลากันอีกแล้วนะคะสำหรับช่องคนที่รักเพชรรักพลอยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ เอาละค่ะและในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงอีกหนึ่ง C ที่เรียกว่า color นะคะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยในการกำหนดราคาและก็มูลค่าของเพชรค่ะ และเต็นก็อยู่กับกูรูเรื่องเพชรแห่ง The Best Gems คุณเติร์กสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็คืออย่างที่เคยบอกไปก่อนใน EP ก่อนๆนะครับว่าเพชรเนี่ยเกิดจากการฟอร์มตัวของธาตุคาร์บอนใช่ไหมครับ
จำได้จำได้
คือยิ่งมีธาตุคาร์บอนเนี่ยมาฟอร์มตัวเยอะเท่าไหร่ pure เท่าไหร่เพชรก็ยิ่ง colorless หรือว่าขาวเท่านั้นนะครับ
อืม
ซึ่งในบางทีเนี่ยเวลาที่เพชรฟอร์มตัวในสถานที่บางอย่างเนี่ยมันอาจจะมีธาตุบางอย่างมาแทรกด้วยระหว่างเกิด
อย่างเช่นได้ไหม
เช่นไนโตรเจนนะครับโลกเรามีไนโตรเจนเยอะใช่อย่างเงี้ยบางทีเวลาฟอร์มตัวปุ๊บมีไนโตรเจนเข้ามาแทรกปุ๊บเนี่ยยิ่งมีไนโตรเจนมาแทรกมากเท่าไหร่ปุ๊บก็ยิ่งทำให้เพชรเนี่ย
อ๋อไนโตรเจนจริงๆเหรอคะ อืม
สีมันเกิดนวลขึ้นเท่านั้นนะครับใช่ค่ะ
อ๋อจริงเหรอ ทีนี้เนี่ยอยากจะพูดถึงเรื่องของตารางสีเพชรดีกว่าที่เราซื้อขายในตลาดแบบนี้มันเริ่มจากสีอะไรถึงสีอะไรคะพี่เติร์ก
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะทาง GIA นะคะเขาได้กำหนดการให้สีไว้เนี่ยนะคะว่าสีที่ colorless ที่สุดเนี่ย pure ที่สุดเนี่ยเริ่มจาก top เลย
คือ top เลยนะ
top เลยเนี่ย
อืม
คือ D color
อันนี้คือน้ำร้อยหรือเปล่า
น้ำภาษาไทยใช่ภาษาไทยเรียกว่าน้ำลอย
อ๋อคือ D dog นะคะทุกคน
ใช่
D dog color นะคือน้ำร้อย
ใช่ D E F G นะคะ
อ๋อไล่จาก D แล้วก็ไล่ไปไม่ได้เริ่มจาก
ใช่ก็คือ
A นะ
no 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 เริ่มจาก
อ่า
D E F G นะครับซึ่งก็คือ
ค่ะ
199 98 97 ไปเรื่อยๆไล่จากไปเรื่อยๆ
98 97 แล้วก็ไล่ไปจนไปสิ้นสุดที่ไหนจะ Z ไหม
ตัว Z Z อะครับ
อ๋อ CZ เนาะก็คือ D dog เริ่มไปจนถึง
ใช่ครับผม
CZ
ใช่
พี่เติร์กอันนี้อยากรู้จริงๆนะเติร์เชื่อว่าเติร์แล้วก็อาจจะเป็นตัวแทนแบบผู้ชมทางบ้านแล้วกันเนาะว่า
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ทำไมอ่ะตารางของสีตรงเนี้ยถึงเริ่มที่ D dog
อ่า
น่าสนใจนะ
ก็ดีมันดีไงคะมันกูดอ๋อไม่ใช่ <laughs> คุณเล่นคุณเล่นคืออย่างนี้ค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
คืออย่างนี้ค่ะคือเมื่อก่อนอ่ะก่อนตอนก่อนที่
ยังไง
GIA จะมาทำตลาดนะคะมันก็มี
ค่ะ
lab เกิดขึ้นมากมายอยู่แล้วใช่ไหมคะซึ่งแต่ละที่เนี่ยทุกที่ก็ใช้ A มั่ง AA มั่ง Triple A บ้างอะไรอย่างนี้นะครับไปกันใหญ่คือทุกคนเริ่มที่
ไปกันใหญ่แล้วนะ เหมือนขายเลย
A หมด ทุกคนเริ่มที่ A หมดดังนั้นพอ GIA ปุ๊บโอเคงั้นเรามาเริ่มที่ D แล้วกัน
จริงปะเนี่ย
จริงแค่นี้เลยค่ะนี่คือเหตุผลเลย
โอ้ว้าวคืออยู่ๆก็รู้สึกว่าอยากจะไม่เหมือนคนอื่นขึ้นมาอย่างนั้นแหละเลยกำหนดตัวเองเลยว่าเฮ้ยฉันเริ่มน้ำลอยที่ดีด็อก
ใช่คือมัน ถูก ถูกต้องค่ะเพราะว่าแต่ที่คือ A B A B A C อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่ะ
A A A plus ทุกอย่างเริ่มขึ้นต้นด้วย A หรือ B เดี๋ยวที่ก็ C หมดอะไรอย่างเงี้ยทาง
อ๋อ
GIA เลยเริ่มต้นที่ D dog ค่ะ
แล้วเพชรสีหรือว่าเพชรที่เรียกว่าเป็น fancy yellow diamond นะคืออะไร
อ๋อเพชรสีนะครับคืออย่างที่พี่เล็บอกใช่ไหมครับว่าในตารางเนี่ยเรามีเพชรเนี่ยเราตัดที่ color คือ D ถึง ZZ ถูกไหม
CZ โอเค
ใช่ เพชรที่มันเหลืองมากกว่า ZZ ขึ้นไปเนี่ยจะเรียกว่าเป็นจะตกอยู่ในเกรดที่ว่า
อืม
fancy color
อ๋อ
ครับเป็น Fancy Color Yellow Diamond
ก็เริ่มมีดารามาใช้นะพวกฮอลลีวูดนะสวยๆอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็คือจะเป็น fancy yellow ไปเลย
ใช่แต่ว่าถ้าจะ go through ไอ้เรื่องนี้ขอเป็น EP หน้าแล้วกันเพราะว่ามันยาวมากยาวมากยาวมาก
ได้อันนี้ฉันเต็มชอบมากเรื่องนี้เพราะรู้สึกว่ามันเก๋ๆ
ใช่ครับ
แล้วก็อาจจะมีหลายๆคนที่เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเพชรสีเนี่ยมันก็ดูแบบแซ่บดีนะเวลาใส่เนี่ยดูโดดเด่นดีอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อ
ใช่ ครับ
ก็หวังว่าวันนี้นะคะเพื่อนๆจะได้รับความรู้ในเรื่องของ C ที่เรียกว่า color ของเรื่องเพชรไปนะคะยังมีอีก2 C สุดท้ายนะทุกคนเรื่อง cut แล้วก็เรื่องของ carat weight ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะคะหรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดใน EP หน้าค่ะวันนี้เราสองคนก็ลาไปก่อนนะคะฝากติดตามช่องเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ